มาซุงค่าเมื่อในก็คำมาเรียนเฮลิไทยจำกันแทงค่ะเนาะอันนี้ก็ได้เป็นตอนยี่สิบเจ็ดค่ะเนาะกำปนนั้นเฮาคาเรียนเพนกว่าเย้าสระอาสระอีค่ะเนาะเมื่อเลียวเฮาคาได้เลยอ๋อสระอูก็เย้ากว่าค่ะเนาะสระอูก็เย้ากว่าเมื่อในเฮาคาได้มาเรียนเฮนด้วยสระเอเนี่ยค่ะเนาะสระเอนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นห้องว่าสระเออ่านว่าสระเออันนี้เทอ่านว่าทอเอเทนะครับนี่เป็นไล่อ่านมันค่ะอ๋อนี่เป็นทอเอเทขนาดเนาะเทอ่านว่าทอเอเทนะครับเพราะนั้นเอ่อเพราะว่าสระเอในเฮาเอาตัวแม่มันมาใส่ในเสียงมันเตีออกเติ้งหือเนี่ยเฮาคามาเลยเพียนด้วยจอมกันค่ะสั่งว่าพี่น้องเขาส่งเฮียนลิกไทยเนี่ยอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ปันตังหมู่ตังก็นั่นคือปอติรีบเฮียนไลจอมกันกวานค่ะเนาะเอาค่ะสั่งว่าพี่น้องเขาเอ่อเคยรีบเฮียนกว่ามื้อหน้าแทงเนี่ยอย่าไปลืมปันแฮงมาอย่าไปลืมปันคอมเมนต์มาว่าเฮาสิบปันแทงในคณะป้อมนั้นก็พอมีกวนเฮียนมันเนี่ยก็เฮาเฮ็ดก็มันเฮอนั่นค่ะเนาะก็เบิ่นนั่นแหละเอ่อสั่งว่ามีกวนเฮียนมันเนี่ยก็เฮาก็เอ่อค่าค่าเนี่ยก็สิเป็นอันหันใจนั่นค่ะเนาะเอาค่ะปานนั้นเฮาค่ะมาด้วยจำกันค่ะเหมือนกูบอกหนึ่งเก่าค่ะปอตั้งเหนือเนี่ยที่เป็นอักษรกลางเสียงๆเนี่ยกจดตปปอนะครับอ่าอันนั้นนั่นจะเป็นอักษรกลางค่ะเฮาว่าด้วยอักษรกลางตั้งค่ะเนาะเสียงมันได้ออกเสียงหือนี่ค่ะอ๋อกเอเกจเอเจดเอเดตเอเตบเอเบปเอเปอเอเอนะครับอันนั้นแน่ที่เรียกว่าเป็นอักษรกลางกำในเฮาคาตีแต่กว่าเป็นอักษรสูงแทงค่ะที่มีหลายตัวเฮาคาด้วยจำกันค่ะขอชอถอผอสอหอนะครับอ่าจึงแน่ๆที่เป็นอักษรสูงนะครับเพราะนั้นป้อคามาโฮมตัวมันไหนพี่น้องเขาอ่ากูปอก็คักใกล้ลาดูค่ะเนาะว่ามันเป็นเสียงเป่าค่ะเนาะขอเอเขชอเอเฉถอเอเถผอเอเพสอเอเสหอเอเหนะครับอันนี้เป็นอักษรสูงก็เป็นอะไรเสียงมันออกเสียงเป่าใต้เฮาให้นะครับอ๋อกำในอันเหลือในได้ก็ตั้งสิ่งดังหลงดังหลายในเป็นอักษรแต้มอักษรต่ำนะครับปอเดี๋ยวเราซื่อๆก็อันนั้นในตอนตับเพื่อให้คันนั่นค่ะเนาะก็เป็นอันแรกในดูมันได้เต็มมีเจนในก็กว่าเฮาได้เลยแยกเฮาได้เลยฮู้ไว้ว่าตัวอะไรเป็นอักษรสูงอะไรเป็นแต้มอะไรเป็นกลางนั่นได้ก็พี่น้องเขาหลุเลยฮู้ไว้ค่ะนะก็บ่ว่าอ่าอันละแยกไว้ก็ตอนหนึ่งตอนสองตอนสามบนประกาศด้วยขึ้นในได้หันขึ้นอยู่ค่ะก็เป็นนั่นแหละกว่าด้วยเงามันมาพอไปฮู้อะไรเป็นสูงเป็นแต้มในเสียงมันได้ออกยาให้ไหนค่ะอ๋อ เพราะนั้นด้วยค่ะ ในเป็นอักษรแต้มค่ะเนาะเตมีคองอชอทอ นอพอมอยอรอลอวอฮอนะครับเพราะนั้นโฮมตัวมันคอเอเค งอเอเงชอเอเช ทอเอเท นอเอเน พอเอเพ มอเอเม ยอเอเย รอเอเร ลอเอเล วอเอเว ฮอเอเฮนะครับ เอาค่ะเพราะนั้นแต่เฮาคาฮู้กว่าค่ะเนาะเพราะว่าสระเอในเฮาคาเลยโฮมโตมันเจิงหือในค่ะเนาะเอาค่ะอ่าอันนี้ได้ก็เฮาคาเลเพนมามีหลายตอนยาวค่ะเนาะอืมแต่มีสระอาสระอีสระอูในอันนั้นในเฮาคาที่ฮ้องว่าสระเสียงยาวในค่ะเนาะก็เพราะว่าเสียงมันออกยาวๆเสียงมันอ่ำป๊อดนะคะ เอาค่ะเอ่อ สังว่าพี่น้องเขาส่งส่งเฮนนี่ก็อย่าไปลืมกดเข้ากว่าที่ในกลุ่มเฮนลิกไทยนั่นกว่าติดตามไว้กว่าเข้าไว้ สังว่าคาต่างอันเลอันเหม่อเหม่อขึ้นมาเนี่ยก็พี่น้องเขาเลยเรียบเฮนกำซื้อ นั่นค่ะเนาะก็ อ่าเต็มเลยซุ่มขิงข้าวยามสังใครด้วยเมื่อไรก็ตุ้ยไลให้เน้นค่ะเนาะก็แชร์ไว้ก็แคนเตอร์ลีนั่นค่ะนะ เอาค่ะ ย้อนหรือไว้ที่ไหนก่อนค่ะมาส่งค่ะ